คำหมื่นยืนมอง <laughs> คำหมื่นยืนมองหลานน้อยนะครับ นะครับผม ดูคำหมื่นหน้าผ่องใสมาเลยครับผม สวัสดีครับผม สวัสดีตอนเย็นนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังคำหมื่นนะครับ นี่พาคำหมื่นแล้วก็น้องสาวนะครับบัวตอง มาเดินออกกำลังกายนะครับ ผมช่วงเย็นๆนะครับ คลายเครียดนะครับ ออกเดินทั้งเช้าทั้งเย็นเพราะว่าปกตินะครับ เราออกทัวร์แล้วก็จะ เดิน เช้าแล้วก็เดินเย็นนะครับ จะได้ ยืดเส้นยืดสายได้แบบ ระบบขับถ่ายจะได้สะดวกสะดวกนะครับผม นะครับ บัวตองไม่รอพี่เลย มานี่มาคำหมื่น มานี่ดู นะครับ เดินไปเที่ยวจะได้ครบสี่สาวนะครับ เอาแวะอีกแล้วแวะอีกแล้ว ไปไปพอแล้วพอแล้ว ยาพี่ดาวนะครับ พอไปพอแล้วพอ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  เขาจะด่าคำหมื่นถอยถอย คนจู้จะด่าเอา ไปไปไป เข้าหาพี่ดาว แวะบ้านพี่ดาวก่อนเลยนะครับผม ชวนพี่ดาวไปเดินเล่นนะครับนี่ คำหมื่นต้องไปอาบน้ำก่อนนะครับ ยังไม่ได้อาบน้ำ โอ้ยท่อประปาแตกอีกแล้วนะครับ ท่อประปาแตกแล้ว พี่ดาวทักทายเจ๊หมื่นก่อนเลย พาพี่ดาวไปเดินเล่นด้วยกันนะครับ ผมออกกำลังกายด้วยกัน จะได้ยืดเส้นยืดสายนะครับ ไปต่อแล้วครับผมเพราะว่า พี่ดาวคงไม่ได้ไปนะครับ พอดีคนโจ้ต้องพา ลูกน้อยนะครับ ไปหาหมอนะครับ ดูบัวตองจะขึ้นรถแล้วไปคำหมื่นไป เฮ้ย เฮ้ยพี่ดาวไม่ได้ไปด้วยนะครับ พี่ดาวต้องอยู่บ้านนะครับ พี่ดาวต้องอยู่บ้าน เพราะว่าคนโจ้ต้องพาลูก ไปหาหมอนะครับ ไปไป ไปเร็วเดินไปเดิน เดินไปอาบน้ำก่อนเร็ว ครับผมระหว่างทางเราเจอ สาวน้อยน้ำมนต์นะครับ ผมนี่ครับ แม่น้ำหวานมาเดินเล่นด้วยกันนะครับคำหมื่น ดูคำหมื่นมอง ดูคำหมื่นเรามองนะครับ ผม คำหมื่นยืนมอง <laughs> คำหมื่นยืนมองหลานน้อยนะครับ นะครับ ผม น้ำหวานก็ ดมกลิ่นเหมือนกัน คำหมื่นคง เห็นหลานน้อยแล้วครับ ผมดูครับผม เออไปเลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร นะครับผมวันนี้จะเดินออกกำลังกายมาเจอ น้องน้ำมนต์จอมซนนะครับ ดูบัวตองดูบัวตอง ถอยคำหมื่น วันนี้อยากจะสัมผัสน้องนะครับผม ไปถอยเบน ดูครับดูครับดูน้ำมนต์ ดูครับดู โอ้ดูครับซนมากเลยน่ารักมากเลยโอ้โอ้โอ้ ดูครับเล่นตมก่อนเล่นเล่นเล่นโคลนก่อนเล่นโคลนก่อน เฮ้ยเฮ้ยน้ำมนต์น้ำมนต์จะมาหาเจ๊หมื่นนะครับ อย่ามาเด้อน้ำมนต์เด้อ อันนี้ ต้องระวังนะครับผมต้องระวังเพราะว่าเดี๋ยว จะเกิดอันตรายได้นะครับ ผมต้องอยู่ห่างๆกันนะครับผม ครับต้องอยู่ห่างๆกัน เฮ้ยเฮ้ย เจ๊หมื่นยืนมองถอยเด้อคำหมื่นถอย คำหมื่นยืนมองน้องนะครับผม ยืนมองน้องเล็กยืนมองหลาน ยืนมองหลานนะครับผม เดี๋ยวจะได้เลี้ยงหลาน ผมบัวตองนะครับผมบัวตอง อ่ะน้ำมนต์น้ำมนต์น้ำหวานก็ กลับบ้านแล้วนะครับผม ไปคำหมื่นถอยถอย ถอยคำหมื่นถอย ดูครับคำหมื่นยังสงสัยนะครับผมคำหมื่นยังสงสัย คำหมื่นสงสัย คำหมื่นสงสัยนะครับผมนะครับ อยากจะไปกับน้องนะครับผม นู่นน่ะคำหมื่นบัวตองไปแล้วนู่นไป ถอย ไปเร็ว ไปเร็วไป หาน้องตัวเองก่อนเดี๋ยว สงสัยอยากเลี้ยงหลานนะครับสงสัยอยากเลี้ยงหลาน ไม่ยอมไปนะครับผมคำหมื่น ไปเร็วๆคำหมื่นไป อาบน้ำเสร็จก็รีบเลยครับผม รีบไปหาพี่เอ้ยไม่ใช่นะครับรีบไป อาบน้ำเสร็จก็รีบเลยนะครับรีบไปหาน้อง หาเพื่อน เฮ้ย ลุยคน ข้ามไปหาเพื่อนก่อนเลยนะครับโอ้ วันนี้มาเดินกำลังกาย3เชือกนะครับผม เมื่อวานก็เดินกับพี่ดาววันนี้พี่ดาวไม่ได้มานะครับ วันนี้เปลี่ยนเอาบัวตองมาเดินนะครับ อาบน้ำขัดตัวสวยเลยคำหมื่นนะครับ ดูบัวตอง บัวตองคงบอกว่าพี่ไม่สนใจเลยนะครับ โอ้บัวตองกอดหางสีนวล ดูคำหมื่นหน้าผ่องใสมาเลยครับผมหน้าราศีจับมาเลยครับผมอาบน้ำใหม่ๆผิวพรรณสวยๆนะครับผมดูครับผม สองสาว สามสาวยืนเรียงหน้ากระดานนะครับผม สามสาวยืนหน้ากระดาน ไป หมดวัวแล้วนะครับผมตอนนี้หมดวัว วัวไปแล้วนะครับนู่นนะครับ วัวไปแล้วก็จะได้ เดินนะครับออกกำลังกายกลับไปบ้านเรา ครับมาอาบน้ำเสร็จนะครับ วันนี้คำหมื่นมาอาบน้ำแล้วก็มาเดินเล่นเจอ หลายอย่างเลยนะครับผมเจอหลายอย่างเลยเจอน้องน้ำมนต์ด้วยนะครับผม ไปกันกลับบ้าน สามสาวนะครับผม ไปไหนอีก ไล่วัวครับผมไล่วัว วัวไม่ไปกับเพื่อนคนสว่าง ช้างไล่วัวนะครับ บรรยากาศหมู่บ้านช้างวันทราของเราครับผมบรรยากาศดีมากๆเลยนะครับ ส่วนคำหมื่นนี้เดินตาม สีนวลอย่างเดียวนะครับ เกือบเป็น โอ้ สามสาวเจอวัวนะครับ เจอวัว เจอช้างน้อยด้วยนะครับ ผมดูนะครับ เจอน้ำมนต์ด้วย เจ๊หมื่นต้องเดินห่างๆตัวเล็กหน่อยนะครับผม บัวตองเดินหาน้องเลยนะครับผมบัวตอง บัวตองทักทายน้องหน่อยเร็ว จะมีลูกกับเขาไหมนี่ บัวตองจะกลัวน้ำมนต์หรือเปล่านะครับผม เฮ้ยบัวตองจะกลัวน้องไหมนี่ เอาสัมผัสน้องหน่อยบัวตอง เออ ต้องระมัดระวังครับผมเพราะช้างเราเพิ่งเจอกันนะครับเพิ่งเจอกัน ไปเจ๊หมื่นไปเลยไม่ต้องมา เจ๊หมื่นนี่อยากจะทักทายหลานไปไปไปถอยถอยถอย ถอยถอยถอย หมื่นไป ถอยถอยถอยเฮ้ยลุมลุมลุม ถอยไปถอยถอยถอย เดี๋ยวเราต้องให้คำหมื่นออกห่างๆก่อน ส่วนบัวตองเริ่มจะรักเด็กแล้วนะครับไปคำหมื่นถอย ลุมลุมลุม ถอยไปถอยถอย เนี่ย บัวตองสงสัยจะติดน้องแล้วไป ไป เจ๊จะทักทายต่อเลยไปไม่ต้อง <laughs> เรายังไม่กล้าให้เจ๊ทักทายน้องนะครับ เรายังไม่กล้าให้เจ๊ทักทายน้องเดี๋ยวอันตรายครับผม น้องยังเด็กๆอยู่นะครับ เอาเอา เอาดิจ้าก่อนเร็ว จ้าก่อนเร็ว มาจ้าปูตาก่อน เอาเอาถอยถอยถอยเลย เดินกลับบ้านนะครับผมหลังจากที่ แวะ อาบน้ำแล้วก็แวะ เล่นกับน้องน้ำมนต์สักครู่หนึ่งนะครับผม ก็เดินกลับบ้านนะครับ หางบัวตองครับดูหางบัวตอง นี่แวะมาก่อนเผื่อพี่ดาวมีอะไรมาต้อนรับนะครับ ว่าพี่ดาวไม่ได้ออกเดินกับเพื่อน โอ้ตอนนี้พี่ดาวมีของมาฝากด้วยนะครับ เจ๊หมื่นอยู่สุดท้ายนะครับ
เจ๊หมื่นเจ๊หมื่น
ป้อนเลย
ไปมาละ
ไปเดี๋ยวแบ่งเดี๋ยวพี่ดาวไม่ได้กิน ให้พี่ดาวกินด้วย
แบ่งกันครับ แคนตาลูป
โอ้ก็เหมือนได้ชิมแคนตาลูปด้วย
กินเป็นไหม
กินเป็นไหมเนี่ย
อ่า
โอ้
พ่อตาขออีก
อร่อยสงสัยติดใจสงสัยติดใจ
อร่อยนะครับ
ครับไป มากินอาหารของพี่ดาวอาหารคนป่วยนะครับ ผมอาหารคนป่วย ไปไปเดินขอบคุณครับผมนี่ครับไป ไปไปเร็ว นี่ก็มุ่งหน้ากลับบ้านแล้วครับ ผมหลังจากออกมาจากบ้านพี่ดาวนะครับ มุ่งหน้ากลับบ้านแล้ว สามสาวของเราออกกำลังกายนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ ผมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ผม สวัสดีครับ